ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสัก
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสหมูสับ
หาใครครับ
ผู้พันนาวินนะคะ
อ๋อ น่าจะอยู่ในห้องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมอยู่นี่ครับช่อ
คุณจะพาจะไปไหนคะ
ตามผมมาเถอะครับ
คุณพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ผมกำลังทำในสิ่งที่ผมควรทำครับ
สิ่งที่ควรทำ คุณควรจะทำมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าล่ะคะ
ผมขอโทษนะครับช่อ เรื่องที่ผ่านมาน่ะ มันเป็นความผิดของผมเอง แต่มันเป็นเพราะผมรักช่อมาก จนผมกลัวว่าผมจะเสียช่อไป มันทำให้ผม ลืมนึกสิ่งที่สำคัญที่สุด
สิ่งที่สำคัญที่สุด
เรื่องของหมอพิธานมันทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าในโลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน ไม่ว่าจะมีศัตรู หรือไม่มีศัตรู ทุกคนก็ต้องล้วนจากโลกนี้ไป แต่ในตอนนี้ ตอนที่ผมยังมีลมหายใจ ผมควรจะให้เวลากับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการได้ใช้เวลากับคุณ การได้รักคุณ รักช่อนะครับ แต่งงานกับผมนะ
ฉันรอฟังคำนี้มาตลอด รอ รอจนไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้อีกแล้ว
อยู่กับผม เหมือนที่ผ่านมา และตลอดไป
จะอีกนานเท่าไรใจฉันและเธอ
จะเจอทางออกความรัก
อยากจะดึงเธอมากอดไว้ให้แน่นที่สุด ในหัวใจ ยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บที่ไม่อาจคว้าเธอเอาไว้
คุณรู้ไหมครับ
ฉันควรจะทำอย่างไร
ว่าตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงวันนี้
เพียงสักทางให้เรา
มันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่มันเป็น destiny
ค่ะ ช่อก็เชื่อในเดสตินี
จะอีกนานเท่าไรใจฉันและเธอจะเจอทางออกความรักอยากจะดึงเธอมากอดไว้ให้แน่นที่สุด ในหัวใจ ยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บที่ไม่อาจคว้าเธอเอาไว้ ฉันควรจะทำอย่างไร
ขอเพียงสักทางให้เราได้รักกัน
มาทำอะไรวะ พ่อนักรักนักบิน
ฉันก็ซื้อน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกมาฝากคุณช่อฟ้าเขาไง
ไม่ต้องแล้วหรอมั้ง
ทำไมวะ ฉันจะมาจีบคุณช่อฟ้าแล้วแกมายุ่งอะไรด้วยไอ้ตี
ฉันหมายความว่าแก ไม่ต้องจีบช่อฟ้าแล้วมั้ง เมื่อวานน่ะ ฉันขอช่อฟ้าแต่งงานแล้ว
แล้วเขาว่าไงวะ
เขาก็ต้องตอบตกลงสิวะ
สุดยอดเลยเพื่อน
เฮ้ยแกมาจีบช่อฟ้าแล้วจะดีใจขนาดนี้ทำไมวะ ฉันรู้นะว่าที่แกมาจีบช่อฟ้าเนี่ย เพื่ออะไร ขอบใจมากนะเว้ยเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน อุตส่าห์ตื่นแต่เช้า มาปฏิบัติภารกิจ ก็ถือว่า ไม่เหนื่อยฟรีเว้ย แล้วแกจะแต่งเมื่อไหร่บอกก่อนล่วงหน้านะจะได้ลางานได้
ต้องบอกสิวะแต่ก็คงจะ ไม่เร็วๆนี้หรอกเพราะว่าฉันต้องจัดการในพวกไทเกอร์ให้เสร็จก่อนแต่คุณชอบก็เข้าใจ
ดีใจจริงเพื่อนดีใจมากงานนี้ถือว่าแกนำหน้าฉันกับไอ้ธงรบไปแล้ว <laughs> ดีใจจริงๆว่ะเพื่อน แกได้ผู้หญิงที่วิเศษที่สุดเลย
ขอบใจมากว่ะเพื่อนขอบใจมากจริงๆ เก่งยิ่งตึงๆอยู่ด้วย <laughs> ส่วนคิวของแกเนี่ยเดี๋ยวฉันหาสาวๆให้แล้วกันไป
เฮ้ยจริงเหรอวะสาวที่ไหนวะ
สาวๆหน่วยซิลไง
หน่วยซิลมันมีผู้หญิงด้วยเหรอวะ
มีสิวะผู้หญิงทั้งแท่งเลย
ว้าว แกซิลกลับบ้านไปเลย <laughs> ไม่เอา
ปุด ทำอะไรอยู่จ๊ะ อ่านจดหมายของพี่ธานอีกแล้วเหรอ นี่ยังคิดถึงพี่ธานอยู่ใช่ไหม
ค่ะ แต่โบก็ยังสงสัยอยู่นะคะพี่ช่อ พี่ธานเขาเขียนจดหมายแปลกๆ จะเป็นกลอนก็ไม่ใช่ จะเป็นข้อความก็ไม่เชิง
ขอพี่ดูอีกทีนะ
ได้ค่ะ
แปลกจริงด้วยอ่ะ ทำไมคำบางคำต้องมีจุดจุดอะไรนี้ด้วยนะ ก่อนที่พี่ธานจะหายไปเนี่ย เขาพูดอะไรกับบุตรหรือเปล่า
พี่ธานเขา พูดถึงองค์กรไทเกอร์ค่ะ แล้วก็ให้บุตรถามเบอร์ผู้พันกับพี่ช่อ
เยอะจนเลิกคิดเลย
แต่9คนนี้ก็เยอะมากเลยนะ ครับช่อ ได้ครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวดิ เกิดอะไรขึ้น
ช่อโทรมา บอกว่าได้หลักฐานบางอย่างเกี่ยวกับการตายของหมอวิธาน และคุณคิดว่า ในข้อความเนี้ย อะไรที่มันเป็นเบาะแสที่จะสามารถชี้ตัวฆาตกรได้
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ